ทำไมคาเฟ่นี้เหมาะจะมานั่งทำงาน แล้วนอกจากเขาจะมีสวนหลังร้านขนาดย่อมแล้ว ทุกการซื้อของเรายังช่วยปลูกป่าในเชียงรายได้อีก อ่ะ มาแล้วกับ EP 4สำหรับชาว Work from Anywhere ที่อยากได้คาเฟ่ green ๆไว้นั่งทำงาน ที่นี่ก็คือมีวานา Organic Forest Coffee ซึ่งอยู่ใกล้ MRT สวนหลวงร9ข้างๆ Paradise Park เลย ซึ่งที่นี่พิเศษกว่าที่อื่นๆ ตรงที่เมล็ดกาแฟเขาปลูกแบบออร์แกนิกโดยทำร่วมกับเกษตรกรไทยกว่า 256 ครอบครัวที่เชียงราย คือป่าไม่พังเพราะเป็นการปลูกแบบดั้งเดิมใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ทำให้ไม่ต้องถางป่า แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชน แถมได้สนับสนุนเมล็ดกาแฟไทยด้วย อย่างที่แจมสั่งมากินก็คือลาเต้คั่วกลางที่เป็น signature blend ของเขา คือชอบที่เขาบอกรายละเอียดทั้งแหล่งปลูก สายพันธุ์ความสูงจากระดับน้ำทะเลมาก แถมที่นี่ถ้าเอาแก้วส่วนตัวมาได้ลด 5 บาทด้วยนะปลั๊กก็มีหลายจุดแต่เขาไม่มี Wi-Fi ฟรีให้นะ แต่ว่าเขามีเมนูข้าวให้เลือกหลายรายการอยู่ ราคาก็ถือว่าแอบสูงนิดนึง แต่ portion ถือว่าใหญ่เลยนั่งกินยาวๆได้ทั้งวัน ส่วนบรรยากาศไม่ต้องพูดถึง พอดีมาก ร้านมีกระจกล้อมรอบจะจากชั้น 2 หรือชั้น1เนี่ยมองออกไปก็เห็นวิวสวนขนาดย่อมที่มีต้นไม้นานาชนิดเลย คือทำงานปวดหลังตาล้าก็ออกไปแตะหญ้าได้ทันทีอะแต่จะบอกว่าอย่างออมอะลืมกระบอกน้ำมาใช่ไหมแล้วต้องใช้หลอดเพราะว่ามันเป็นน้ำปั่น ด้านนอกร้านเขาก็คือมีจุดแยกขยะให้ด้วยนะ เราสามารถเทน้ำแยกแก้วทิ้งหลอดได้เลย แต่ถ้าเราเอาแก้วไปเองได้ก็จะดีที่สุดนะ แล้วที่บอกว่าการซื้อของเราช่วยปลูกป่าในเชียงรายได้เนี่ยก็เพราะว่าทุกการซื้อกาแฟ7แก้วของเราทุกคนรวมกันร้านก็จะซื้อต้นกล้าไปปลูกที่เชียงราย1ต้น ซึ่งร้านมีวนามีอยู่ 3 สาขา ตอนนี้เลยปลูกไปแล้วกว่า 7,000 กว่าต้นเลยแล้วพอดูกับ checklist แล้วนี่ก็คือคะแนนทั้งหมดของทางร้านนั่นเอง คือถ้าใครอยากนั่งทำงานฟินๆได้กินกาแฟดีๆอยู่กับ vibe ธรรมชาติเนี่ยแนะนำให้มาที่นี่เลย และถ้าใครมีร้านทำงานโปรดที่เขา eco-friendly เนี่ยก็มาแนะนำเราได้เหมือนกันนะ